ได้โปรดเธอ ได้โปรดเธอ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ วันนี้เราก็มาอัดเสียง Single ใหม่ของเราสองคนนะครับ
ถูกต้อง ครับ
ก็ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมกับพี่โดมเนี่ยได้มีการร้องคู่กัน
ใช่
เจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลา เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อย อย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
และเราจะบอกว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนอกจากว่าแนวจะเป็น electropop แล้วที่เป็นเพลงเรียกได้ว่าเป็นแนวที่ใหม่มากตอนนี้นะครับของ
ครับผม
เมืองไทยแล้วก็
ถูกต้อง
คือมีการ แต่งท่อนแรปผมก็มีโอกาสได้แต่งท่อนแรปแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมแรปคนเดียวนะครับ
อา
คนนี้ครับเป็นแรปเปอร์แล้วนี่
อา ก็มีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ ๆ ด้วย
ใช
เมื่อมาแรปด้วยในเพลงนี้นะครับ
่
ก็ไม่ได้พิการ
ผม
แต่ทำไมเรื่องรักต้องรอนาน มีไหมใครสักคนสนใจใช้บริการ
คือจริงๆโดมไม่ใช่คนแรปนะแต่ว่าเพลงนี้พี่บอยเขาต้องการให้มีความให้มีกลิ่นที่บางอย่างที่โดมไม่เคยทำมาก่อน ฟังตอนแรกๆรู้สึกว่าเอ๊ะโดมจะแรปได้เหรอแต่พอฟังไปเรื่อยรู้สึกว่า เขาเก่งนะเขาทำได้หลายอย่างดี
เข้าใจและรักฉันเหมือนกัน เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อย อย่าให้ฉันคอย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็น Single ที่เราสองคนเนี่ยได้ร่วมงานเต็มที่ด้วยว่าก็นอกจากแรปแล้วก็ยังได้มีการเรียกว่าคิด ad-lib กันเพราะว่าเราสองคนก็ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราสองคนก็ชอบร้องเพลงที่เป็น R&B มีการเล่น ad-lib เล่นโน้ตอะไรกันค่อนข้างจะเยอะก็วันนี้ก็เหมือนกับว่าซัดจัดเต็มกันทั้งคู่เลยครับ
จริงและไม่ทำร้ายหัวใจ คนที่โอบกอดฉันไว้
คือแกงส้มกับโดมเนี่ยเขาจะมี character ต่างกันใช่ไหมฮะคือตัวแกงส้มเองเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าร้องและ มีการ ad-lib ที่เป็นวัยรุ่นนะฮะส่วนโดมเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่า ad-lib แต่ว่าได้มีความเป็น chest tone ด้วยคือได้ power ได้พลังนะครับ
ได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อย ฉันยังคอย ฉันยังคอย ฉันยังคอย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 เธอคนไหน
เพลงนี้เนี่ยเนื้อหาคือเหมือนว่า ใครยังโสดบ้างเนี่ยก็ส่งเสียงพวกเราหน่อยเพราะว่า
ถูกต้อง
พวกเราก็อยากจะมีคนมารักเหมือนกันนะ
เราก็ยังโสดแล้วก็รอคอยทุกคนเหมือนกันอันแน่
อ๋อ
นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ชวนทุกคนมาสนุกสนานกัน
อืมใช่ใช่ครับก็โสดก็สนุกได้ครับนี่ <chuckles>
ดีกว่า อา